ครับเพื่อนๆ เหนื่อยน่าดูครับเพิ่งเสร็จครับ4 โมงกว่า หลังจากที่เราทำการ พรวนดิน นี่คืออุปกรณ์พรวนดินนะเพื่อนๆ เป็นเครื่องยนต์4 จังหวะ เครื่องยนต์4 จังหวะเพื่อนๆ หัวพรวนดิน เครื่องปั๊มน้ำ น้ำมัน แล้วก็เครื่องตัดหญ้า เตรียมพร้อมเพื่อนๆ แต่ทำได้อย่างเดียวคือ เครื่องพรวนดินเพื่อนๆ อันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ฝนก็ตกหนักมากเพื่อนๆ ตกมากเหลือเกิน ครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูแปลงที่เราทำวันนี้นะ หลังจากที่เราทำไปวันนี้แล้ว เมื่อยล้ามากตั้งแต่ตี 5ของเมื่อวานนะ แล้วก็หยุดตอน กี่โมงแล้วก็ทำงานต่อนะเพื่อนๆ ครับนี่คือฝรั่งนะเพื่อนๆ นี่ มีดอกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเราก็จะเริ่มห่อ เดี๋ยวอีก10 วันจะมาใส่ปุ๋ยใหม่นะเพื่อนๆอีก10 วันจะมาใส่ปุ๋ยใหม่ นี่ก็พาเพื่อนๆเดินดู ฝนตกนะเพื่อน ทำไปฝนตกไปก็ดินเหนียวมากเพื่อนๆทำยากมากเครื่องพรวนดินมันดินเหนียวมันรับไม่ได้ไง พอดินเหนียวมันติดใบพัดทันทีเลย มันก็จะติดใบทันทีเลย มันกลางคืนรู้สึกจะมีผีเสื้อนะ ผีเสื้อกลางคืนน่าจะ ออกไข่มากินใบนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องเช็คตรวจสอบอีกทีว่า ควรจะแก้ไขยังไงนะ เหนื่อยเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นมังคุดนะเพื่อนๆ เป็นมังคุดนี่5 ไร่นะเพื่อนๆเป็นมังคุดต้นเก่านะเพื่อนๆ5 ไร่ อันนี้ก็เป็น ยางพารานะเพื่อนยางพารามันปลูกใหม่นะ ยางพารามันปลูกนี่แหละแล้วก็ แซมมีการใช้ฝรั่งแซมเพราะว่ามันกว้างมากมัน7 เมตรอะ ระหว่างร่อง7 เมตรเกือบ8 เมตรเพื่อนๆวันนั้นไปเช็คดูบางร่องนะเกือบ8 ร่อง มันก็เลยมาเอาฝรั่งลงดูได้นะเพื่อนๆที่ผมเดินเนี่ยดินเหนียวน่าดูเลยนะ ดูดิ ดินเหนียวมาก ดินมันเหนียวเพื่อนๆเดินลำบากมาก ครับ ก็59 วันแล้วเพื่อนๆปลูกนะ ฝรั่งกิมจู ปลูกมาเนี่ย59 วัน แต่ ก่อนที่มันจะเอามาปลูกเนี่ยมันเพาะไว้ทั้งหมด3 เดือน คือต้องการต้นมันแก่ เวลาปลูกแล้วมันจะได้ไม่ตายนะเพื่อนๆแล้วก็ใช้เวลา90 วัน พอ90 กว่าวันก็มาบวกอีก59 วันตีเป็น60 วันก็ได้เพื่อนๆตีเป็น60 วันก็ได้ ออกดอกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวต้องพ่นยากันแมลงผีเสื้ออะไรเสื้ออะไรผีเสื้อที่ผมเจอเมื่อคืนนี้แหละ เมื่อคืนเดินมา <coughs> เจอผีเสื้ออยู่ ผีเสื้อเต็มเลยเนี่ยมันจะมาวางไข่เพื่อนๆ เห็นไหม มันไม่ไกลจากคลองแล้วเพื่อนๆนะ เนี่ยสวนฝรั่งอยู่นี่นะ แล้วก็น้ำคลองอยู่นั่นนะเพื่อนดูดิ เนี่ย เห็นไหมเห็นต้นฝรั่งก็น้ำไหมมันตรงกันเลย แต่น้ำมันขุ่นนะเพื่อนนะเนี่ยมันตรงกันเลยเพื่อนๆน้ำมันสมบูรณ์มากครับเพื่อนๆ ดู แล้วให้ดู เห็นไหม ยอดฝรั่งกับน้ำมันเสมอกันเลยเนี่ย ครับ ทำวันนี้ฝนตกตกก็ต้องทำนะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ทำนะ มันก็ไม่ทำอยู่อย่างนั้นแหละ มันเลยต้องตัดใจทำเจอโอ้แต่ลุยลำบากมาก โอ้ย ไม่เคยเหนื่อยอะไรอย่างนี้เลยผมทำสวนฝรั่งที่พนัสนิคมบ้านผมนะมันเป็นดินทรายนะเพื่อนๆมันเป็นดินทราย มันเป็นดินทรายมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะเพื่อนๆมันไม่มีเหนียวไม่มีอะไรแบบนี้โอ้โหนี่มาเจอนี่ก็ไปโอ้โหหนาวใจเลยเพื่อนๆเลย โอ้ยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจเพื่อนๆนี่นะเพื่อนๆแปลงเลยนะ อาจจะทำภาพรวมๆนะ เราคงไม่ให้ดูเยอะไง เดินไม่ไหวแล้ว ขาลอยหมดแล้วเพื่อนๆตอนนี้นะ เมื่อยล้าหมดเลยอันนี้เป็นหญ้าเขียวมันพ่นยาแล้วมันเจอน้ำฝนนะตายไม่ได้เลยมันตายยากมากเพื่อนๆตายยาก มันเป็นต้น หนวดแมวใช่ไหม มันต้องใช้ยาเข้ามาเลยนะเพื่อนๆซึ่งมัน แค่คอแล้วตอนนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวก็ต้อง นี่ต้องโน้มลงมานะแต่โชคดีเพี้ยยังไม่มีนะ60 วันนี่เพี้ยยังไม่มีถือว่าโชคดีนะเนี่ย แต่ธรรมดานี่เพี้ยกินใบละ สงสัยเพี้ยมันจะแวะไปกินทุเรียนอยู่มั้งเพราะทุเรียนมันล้อมรอบไปหมดแล้วเพื่อนๆทุเรียนมันเต็มไปหมดนะ ครับบ่อยจริงเพิ่งปลูกครับเพื่อนๆอันนี้เพิ่งปลูกบางคนเข้ามาดูไม่จบก็บอกอยู่ว่ามันปลูก60 วันมัน59 วันนาทีไป60 วันพรุ่งนี้จะได้ลงคลิปก็เป็น60 วันกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะเพื่อนดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแนวทางเดี๋ยวให้ดูนี่ไงตรงนี้เพื่อนๆน้ำมันท่วมจนทำอะไรไม่ถูกเลย ล้มลุกคลุกคลานอยู่เนี่ย2 เดือนเนี่ย ดูสิหญ้ามันขึ้นตรงเลย เพื่อนๆว่าเพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูที่ว่าใช้ยายี่ห้ออะไรใหญ่ยากแบบเนี้ย ผมไม่เคยเจอเลย เจอแล้วงงไปหมดเลยทำอะไรไม่ถูกเพื่อนๆ ฝรั่งดีฝรั่งมันก็ไม่ตายนะ มันก็ขึ้นหมดแต่มันแดงแล้วเนี่ย ให้ปุ๋ยไม่ได้เลยน้ำขังเพิ่งไขออกไปเมื่อวาน แล้วฝนก็ตกทยอยทุกวันหญ้าก็ไม่ตายอีก เพื่อนๆดู <laughs> มึน มึนไปเลยเพื่อนๆเลย ก็มีมังคุดนะเพื่อนเอามาแซมที่สูงนะ คือต่อไปฝรั่งหมดก็คงเป็นมังคุดกระท้อนอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆ ก็คงเป็นมังคุดเป็นกระท้อนไปนะ พูดอะไรไม่ค่อยถูกเจ็บคอด้วย เมื่อยมึน มึนหัวมึนงงไปหมดเลยเพื่อนๆเลย โอ้ย ดูหญ้าก็เยอะ ผมจะลุยผ่านเพิ่งเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเสร็จจน4 โมงกว่านะ4 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวก็เลยทำคลิปใหม่ เพราะ พอจะมาใหม่ก็อีก10 วันเรา ผมอยู่ร้านอยู่ที่บางละมุงไง โอกาสดีได้มามันก็ยาก ขับรถก็เมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อย ปีนี้29แล้ว <laughs> อายุ29แล้วขับรถก็รู้สึกเมื่อยล้าไม่ใช่เหมือน10 กว่าเนาะ เสียงนกร้องนกจริงนะเพื่อนๆไม่ใช่นกปลอม มีทุกวันทุกคลิปเพื่อนๆสังเกตดูจะมีเสียงนก นี่ก็เป็นฝรั่ง กับ มังคุดนะเพื่อนๆมีมังคุดใส่ลงมา คือมังคุดเนี่ยถ้าหากวันติดมันโตแล้วก็ตายยาก ตายยากมากเพื่อขนาดกิ่งโค่นกิ่งดูเพื่อนๆดูต้นนะ กิ่งเกิงฉีกหมดนะมันแตกใหม่หมดเลยดูเขียวๆนะ เนี่ยมันเขียวมันแตกใหม่หมดเลย ว่ามันทนทานดีจริงๆเนาะ ฮะ เดี๋ยวต้องพ่นยาจะยาหญ้าใหม่ วันนี้ก็ได้แค่นี้เนี่ย พ่นแล้วมันไม่ตายอ่ะ ต้องมาพ่นใหม่แล้วเพื่อนๆก็พาให้เพื่อนๆดู ว่า นี่แหละ เหนื่อย เพิ่งทำเสร็จรอบแรกเพื่อนๆ ก็จะมีอีกหลายรอบกว่าจะผ่านด่านได้นะเพื่อนนะ ต้องมีอีกหลายด่านกว่าจะจบได้นะโอ้โห จะจบสิ้นได้เพื่อนๆเลย มันมีหลายด่านมาก มึน อ่ะเดี๋ยวพาเดินละเลาะละลัดหน่อย มาดูช่วงนี้เนี่ยวันนี้ทำไว้รีบทำ ฝนมันตกก็รีบทำตัดดีมันเหนียวทำอะไรไม่ได้ก็เลยทำร่องอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับเพื่อนๆทำแบบนี้ก็เดี๋ยว เมื่อหน้าเรามาเราก็ทำปรับได้ เอาให้น้ำมันขังก่อน ถ้าเกิดน้ำไม่มีแล้วมันก็จะเดือดร้อน ฝรั่งของผมอยู่ในหว่างยางนะเพื่อนๆเห็นต้นยางไหมล่ะ ครับนี่แหละเราอยู่หว่างยาง ยางก็ปีฝ่าละ10ลูกจะเป็น13 เดือนนะใกล้ๆ13 เดือน 3 เดือน นี่ฝรั่งเพิ่งทำเสร็จทั้งเพื่อน ยังเปียกๆใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย ดูนะเนี่ยทำไปฝนตกไปเนี่ยดู ฝนตกก็เป็นเงี้ยแล้วเราทำใหม่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันแตกต่างกันไหม เพื่อนดูนะมาอยู่หว่างยางนะเพื่อนมันดู ยางอยู่ฝั่งของฝ้าข้าง แล้วก็ฝรั่งอยู่ตรงกลาง <laughs> ไม่รู้จะเป็นไง แหกคอกอ่ะเขาไม่ทำกันเราก็ปลูกสับปะรดกัน ก็ปลูกสับปะรดปลูกไม้อื่นก็มีผมใช้ฝรั่งมาปลูกลองดูนะเพื่อน ไม่เคยลองหรอก ไม่รู้จะทันยางหรอยางโตเลยนะเพื่อน เดี๋ยวก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวใบคุมไง เราก็วัดดวงว่ามันอยู่นี่ก็ได้จังหวะว่ามันห่าง ช่องมันห่างเพื่อน ช่องมันห่างมันก็จะได้ มันก็จะ ปลอดภัยกว่ามั้ง <laughs> ก็ไม่รู้นะลองดูก็จะทำให้ดีที่สุดนะคือที่แน่ๆคือเนี่ย ต้องหมั่นใส่ปุ๋ยฝรั่งให้มันโตทันก็ยางพาราไม่งั้นยางพาราคุมหมด ครับก็พาเดินดูนะเพื่อนเดินดู ครับ60 วัน59 วัน60 วันเพื่อนๆ6 นี้ก็60 วันละ เราเริ่มทำภาพให้ดูนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปใน YouTube เพื่อนๆ ทีนี้ก็ติดตามช่องตลาดโป๊ะไปด้วยแล้วกัน <laughs> โอ้ยทำไปก็ค่อยมีเวลาทำมั่งหยุดมั่งเพื่อนๆเอ้ย โอ้ย ปิดร้าน2 วันไม่ได้ไปขายของ2 วันแล้วเพื่อนๆนะเลยหยุดถ้าไม่หยุดก็งานสวนไม่เสร็จจะจ้างคนเข้ามาทำก็ มันมีคนบอกเขาก็ทำไม่เป็นแล้วก็ทำสวนยางนะเขาก็ไม่เข้าใจ แต่ผมก็งงเจอดินเหนียวเขาก็งงๆกันเราดินเหนียวทำยากเพื่อนๆดินเหนียวปลูกฝรั่งทำยาก ดูฝรั่ง แค่หน้าอกเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะหาของจริงหรือเปล่าของจริงนะตะลบยืนอยู่ด้วย มันตะลบยืนด้วยของจริงแน่ครับเพื่อน ครับ โอ้เมื่อยล้า นะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวให้ดูเดินไปเรื่อยนิด ลองดู ระหว่างกลางๆก็ได้นะเพื่อนๆนะ ก็เป็นฝั่งนู้นมีอีกแปลงนะเพื่อนๆมันมี2แปลงมีถนนกั้นนะ มันจะมีถนนไปคลองแล้วเพื่อน ถนนไปคลองนู่นนะ คลองก็เนี่ยพอ100 เมตรละนู่นเลยคลองแล้วมีถนนผ่าสวนมานี่แล้วก็มานี่ แล้วขึ้นไปบ้านนู่น บ้านอยู่นู่นแล้วเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้จะเป็นดินก็จะเป็นดินเหนียวนะเพื่อนเห็นไหม เป็นดินเหนียวซะส่วนใหญ่ นู่นเนี่ยเพื่อนตรงนู้นเนี่ย เป็นดินเหนียวนะเพื่อนนะ ก็จะเป็นดินเหนียว เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เป็นป่ายางนะเพื่อนๆเป็นต้นยาง เป็นต้นยางเป็นแนวยางนะเพื่อนๆบนแนวยางก็ ก็เป็นแนวฝรั่ง แนวฝรั่งนู้นนะเพื่อนๆ150 เมตรเพื่อนๆแล้วก็ไปนู่นอีกฝั่งนู้นอีก100 เมตร จากนี้ไปนู่น100 เมตรเพื่อนๆ200กว่า250บ้าง260บ้าง220บ้างก็มีที่ตรงนู้นแคบ ตรงนี้ที่มันกว้างนะเพื่อนๆเอามองมุมนี้เพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มเตียนนะ แต่ก่อนมันรกมากนี่ก็เริ่มเตียนลงเดี๋ยวต่อไปก็จะดีกว่านี้เพื่อนๆต่อไปมันก็จะมีฝรั่งโตขึ้นมันก็จะสวยงามนะเพื่อนๆ แต่เราก็ต้องทำเต็มที่เพื่อนๆโอ้เหนื่อย เหนื่อยมากครับ ลุยอยู่คนเดียวแล้วครับเพื่อนเพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะหาคนงานทำนะวันนี้คนงานมันไม่มีนะเพื่อนๆ คนงานไม่มีก็ทำนี้ไปก่อน ก็แล้วกันนี่ครับวันนี้ทำช่วงเช้านะ พอเช้าบ่ายฝนตก เนี่ยพอฝนตกก็เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม ฝนตก ฝนตกบ้างหยุดบ้างตกบ้างหยุดบ้างเพื่อนๆ มันตกไม่สม่ำเสมอมันตกบ้างหยุดบ้างนะเพื่อนๆนะ นะ เพื่อนๆคนไหนอยากปลูกฝรั่งก็ หาวิธีกันดูเองนะดูใน YouTube นะเพื่อนๆอู้บานเตเลยคนแนะนำคนบอกมากมายเพื่อน ที่ฟังช่องผมตลาดโรงโป๊ะก็ดูเป็นแนวทาง ถูกบ้างผิดบ้างนะครับไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรเพราะสมัยก่อนเราทำฝรั่งเยอะฝรั่งเราก็หยุดไง นี้เราก็หยุดแล้วหยุดเราไม่ได้ทำ อยู่มาหลายปีเนี่ยปีนี้ว่าจะทำจริงๆก็มีดอกแล้วเพื่อนๆดอกนี้ก็จะไว้นะ เอาไว้เป็นบางลูกบางต้นแล้วนะบางกิ่งแล้วเดี๋ยวแต่งกิ่งแล้วก็จะให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนคงจะอีก10 วันจะพ่นยา ฮอร์โมนกับใส่ปุ๋ยนะเพื่อนๆแล้วมันก็จะดีนะเพื่อน พูดไปเนี่ยไปคอแห้ง มุนทั้งวันวันนี้เพื่อนๆมุนทั้งวันเลย โอ้ย อยู่ท้องฟ้ามั่ง มีหมากยังไม่หนุ่มหมาก เดี๋ยวพาเดินหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าไม่ครบเซต เดี๋ยวนี้ครบเซตไปเลยนะ สวยนะเพื่อนๆถ้ามาดูของจริงผมว่ามันก็สวยดีนะ ต้นยางอายุปีฝ่ามันก็โตมากอะ ผมก็เจอปีฝ่าไม่โตขนาดนี้ปีฝ่ามันโตมากใส่ปุ๋ยดูแลเนาะ การดูแลใส่ปุ๋ยมันก็ประโยชน์มันก็คืออย่างนี้แหละเพื่อนๆข้างบนเราจะเอาฝรั่งไว้ห่างหน่อยเพื่อนๆนี่คือ3 เมตร3 เมตรเพื่อนๆระหว่างต้น2 เมตรครึ่งก่อนตรงนี้เป็น2 เมตรกว่าๆนะ แล้วข้างบนเราจะไว้3 เมตรเพราะเห็นว่าเป็นกรวด เราก็ไม่กล้าจะเอาไว้มากนะเพื่อนๆเราคิดว่าเอาไว้มากไม่ดี เราก็เลยไม่ได้เอาไว้มากเพื่อนๆดูนะก็ให้เพื่อนๆดูกัน ดูเป็นแนวทางนะเพื่อน ก็วิธีการทำร่องทำหลายแบบเห็นไหมเพื่อนๆเราทำร่องกลาง เห็นไหมเราทำเป็นร่องกลางหนึ่งเห็นไหมเพื่อน มีร่องกลางบ้าง แล้วก็เป็นตะกุยรอบตัวมันบ้าง ตะกุยอันนี้เป็นร่องทำแนวกลางให้น้ำมันขัง ก็ลองดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันวินิจฉัยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆว่ามันจะได้เรื่องไหม พามา เดินมาไกลแล้วครับเดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย ครับก็ ชมอย่างอื่นไปดูทิวทัศน์ อันนี้ก็จะลงใน YouTube เพื่อนๆเอาไว้ช่องนี้จะลง YouTube ช่องตลาดโรงโป๊ะนะเพื่อนๆฝั่งนี้อาจจะแลไม่หนาแน่นนะ เพราะว่าเป็นหิน ตรงนี้มันเป็นหินแล้วก็จะปลูก3 เมตรเลย ระยะห่างคือ3 เมตรนะเพื่อน เพื่อนดูนะระยะห่างมันคือ3 เมตร ทำให้3 เมตรเลยนะ ข้างบนนี้ก็เป็นที่พักครับเพื่อนๆ เป็นที่พักอาศัยสำหรับนอน บ้านนะครับบ้าน แสนหรูของเรา <laughs> ครับ ยังไม่ได้ปลูกใหม่นะครับเดี๋ยวอายุ สัก70แล้วจะได้ปลูกบ้านนะครับ <laughs> ปลูกเสร็จก็อยู่ก็ตายพอดีแล้วมั้งเพื่อนๆ <laughs> ป่ากล้วยนะเพื่อนมีกล้วยเลยนะ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูกล้วยหาว่ามันมีกล้วยคือกล้วยเรามีอยู่ที่แปลงนู้นนะ อยู่แปลงใหญ่60 ไร่นู้นกล้วยเยอะ นี้แปลงนี้มันปลูกไว้นิดหน่อยมันสักไร่ได้มั้ง ริมชายรั้วริมชายถนนเนี่ยประมาณสักไร่ลูกเล็ก ๆอยู่นะ แต่กล้วยตัวนี้มีราคาเพื่อนโล15 บาทครับเพื่อนๆ กล้วยมีราคานะ อย่างนี้กล้วยมีราคาเอ้าก็ ทำภาพให้เพื่อนๆดูกัน ก็ดูกันไปนะเพื่อนๆเนาะ นะช่องตลาดโรงโป๊ะเพื่อนๆถูกใจก็กด Subscribe กดติดตามกดแชร์บ้างก็ได้ครับเราจะได้มีคนเยอะๆหน่อย คนติดตามไม่รู้เพื่อนๆไปดูเองมีเท่าไหร่อ่ะเขินๆบางทีไม่อยากบอก <laughs> เดี๋ยวพาไปดูลองกองลองกองนี่มันหมดแล้วเก็บหมดแล้วนะเพื่อนๆมีลองกองมีกล้วยเยอะนะแต่เราต้องแต่งอ่ะถ้าไม่แต่งก็มันก็รีบๆนะเพื่อนเราก็จะแต่ง เห็นไหมเพื่อนๆมีทุกอย่างนะเพื่อนที่บ้านมีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเพื่อนๆที่ไร่เนี่ย ปลูกทุกอย่าง กล้วยล้มก็ยังมีเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมกล้วยล้มอ่ะ มีทุกอย่างเลย กล้วยล้มกล้วยล้มยังมีหมดอ่ะ กล้วยล้มกล้วยล้ม มังคุดละมุดลำไยแล้วก็มีครบหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ยังไม่แก่เพื่อนๆมันยังเล็กๆอยู่เนี่ยครับ ลองกองก็ยังมีเหลือนะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูลองกอง <laughs> น่ารักมากเพื่อนๆแต่ไม่ มันเหนื่อยจะไม่อยากกินนะเพื่อนๆเหนื่อยเมื่อยล้าก็จะไม่อยากกินละ เพื่อนๆดูนะก็จะมียางพาราเนี่ยยางพารา ยางพารา ลองกอง มันจะอาศัยกันได้เพื่อนๆมันไม่เป็นไรหรอกมันก็อาศัยมันอยู่คนละแนว นี่ก็เป็นลองกองนะ นี่ก็เป็น เสาไฟฟ้าแรงสูงนะเพื่อน บ้านอยู่หน้าถนนนะหน้าถนนนี่ก็250 เมตรเพื่อนๆเป็นถนนดำนะเพื่อนๆ250 เมตรจากหน้าบ้านเข้ามานะ แล้วเข้ามาในก็20 ไร่เพื่อนๆ เข้ามาข้างในติดคลองคลองอยู่นู่นนะ นู่น เขาชะเมาน้ำตกเขาชะเมาเพื่อนเห็นไหมนู่นน่ะไกลๆอ่ะ นู่นนะน้ำตกเขาชะเมาเป็นแนวของมันนะ แนวของน้ำตกเขาชะเมาเป็นแนวของมันอยู่ใหญ่เห็นไหมเพื่อนต้องสังเกตนะ เป็นแนวอยู่ อันนี้ถือว่ามันก็มองได้ดีมันก็มองได้สูงทีนี้มันจะสูงเนาะ สูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองก็นั่นแหละแต่ฝั่งนู้นก็ไปหาทุเรียน500 ไร่นะเพื่อน นู่นน่ะมีบ้านอยู่นู่นยาวไปนู่นของเถ้าแก่นู่นแล้วลงไปข้างล่างนู่นเพื่อน500 ไร่เห็นไหม เห็นไหมช่องอ่ะเห็นช่องไหมไม่ซูมนะ ช่องอ่ะนั่นแหละทุเรียน ไซส์นั้นเลยนู่นยาวไป500 ไร่โอ้ปลูกกัน รวยกันขี้แจกขี้แจงเดี๋ยวปีหน้าก็มีลูกแล้วเพื่อนแต่ก็เจ้าไว้ก่อนนะแต่เขาไว้ก็ได้ขายแล้วเพื่อน อันนี้ก็ราคาก็ดีอยู่แค่ปลูกนี้รู้สึกจะดีนะเพื่อนมองเขาบอก2 ปี 3 ปีจะแย่ยังนะผมว่าอีก10 ปียังอยู่รอดเลย ถ้าไม่เกิดอย่างอื่นซะก่อนนะ มันเกิดสงครามโลกเกิดสงครามโลกของก็ราคาดีจริงนะแล้วก็ <laughs> ว่ากันไปนะเพื่อนนี่ทำหลุมนะเพื่อนหลุม นี้เพื่อเก็บน้ำนะเพื่อน ทำเพื่อเก็บน้ำ เก็บน้ำให้มันสวยงาม แล้วก็หน้าแล้งเพราะเดือนหน้าฝนคงไม่ค่อยมีแล้วเพื่อนๆนะ คิดอยู่นะ คิดว่าฝนคงจะต้องตกแล้วนี่ก็สวน ทุเรียนนะเพื่อน ทุเรียนนะนู่นยาวไปนู่นนะทุเรียนอันนี้เป็นคลองนะรัศมีคลองป่าต้นไม้สูงเป็นคลองนะเพื่อน นู่นก็เป็นเขานะ ก็ไปที่ของที่บ้านนู่นนะครับยาวไปนู่นนะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวก็จะจบคลิปให้เพื่อนๆ แล้วก็จบคลิปก่อนนะเพื่อนๆไว้พบกันในคลิปใหม่คลิปหน้าดูฝนมาละ ฝนมาละ เดี๋ยวจะเอาทำคลิปลงเฟซบุ๊กหน่อยนะ จะทำภาพลงเฟซบุ๊กหน่อยนู่นเป็นเขานะวัด มันเป็นวัดนะเพื่อนๆที่เห็นก็คือวัด มันเป็นวัดนะเพื่อน มันเป็นวัด มันเป็นวัด ฮะเพื่อนๆมองสูงไปแล้ว ครับแล้วคงต้องจบนะเพื่อนๆแล้วก็พบกันในคลิปหน้าโอกาสหน้าเพื่อนๆ